สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อพาไปสำรวจประสบการณ์เหนือธรรมชาติเรื่องหนึ่ง ซึ่งมาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเลยครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงณอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งในประเทศไทยนี่เองครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องก็คือมีกลุ่มเพื่อนวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ ตั้งใจจะไปพักผ่อนกัน ไปกางเต็นท์ใช้ชีวิต outdoor สนุกๆกันนะครับ แต่ว่าเอ่อทริปนี้มันกลับไม่เหมือนที่คิดไว้ เพราะดันไปเจอเหตุการณ์แปลกๆเข้า ที่สำคัญคือกลุ่มนี้ไม่มีใครรู้เรื่องเอ่อตำนานหรือเรื่องลี้ลับอะไรของที่นี่มากก่อนเลยนะครับ
หืม การที่เราได้ตามเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงแบบนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เราจะได้เห็นเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เอ่อกลุ่มเพื่อนๆเขามีปฏิกิริยายังไง ตอบสนองยังไง แล้วก็สะท้อนความเชื่ออะไรออกมาบ้างนะคะ
ครับผม งั้นเรามาลองแกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่อุทยานแห่งนั้น แล้วมันมีแง่มุมไหนที่เอ่อน่าสนใจหรือแบบชวนให้คิดตามบ้าง คือฟังแล้วก็แอบขนลุกเหมือนกันนะครับเนี่ย เริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยทุกอย่างดูปกติมากเลย กลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาเช่าบ้านพักไว้หลังหนึ่งจริงครับ แต่ก็ไม่ได้นอนกันในนั้นนะ ใช้แค่แบบเก็บของอาบน้ำอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่รวมถึงคนที่เล่าเรื่องเนี่ยเขาออกไปหาทำเลกางเต็นท์นอนข้างนอกกัน ก็จะมีแค่เพื่อนผู้หญิงสามคนครับที่อยู่ในบ้านพักหลังนั้น บรรยากาศตอนนั้นก็ค่อนข้างเงียบนะ เป็นส่วนตัวมากๆ เพราะเหมือนมีแค่กลุ่มเขากลุ่มเดียวแถวนั้นเลย
ค่ะ บรรยากาศดูสงบดีนะคะ ตอนแรก
ใช่ครับ แต่แล้วความสงบก็อยู่ได้ไม่นานครับผม จู่ๆก็มีเสียงกรี๊ดดังลั่นเลยออกมาจากบ้านพัก แล้วเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมาเลยครับ ร้องไห้แบบไม่หยุดเลย ตัวสั่นไปหมด เพื่อนๆก็พยายามถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น เธอก็เอาแต่ก้มหน้าร้องไห้ครับพูดจาไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้น
อืม จังหวะนั้นคงตกใจกันน่าดูนะคะ แล้วทีนี้เอ่อมีจุดที่น่าสนใจเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือในขณะที่กำลังชุลมุนกันอยู่เนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ย ลองเอาพระมาใส่ให้มันดิ พอสิ้นเสียงประโยคนั้นเท่านั้นแหละครับ เพื่อนผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ฟูมฟายอยู่เนี่ย เงยหน้าพรึบขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ
แล้วสายตาเปลี่ยนไปเลยครับ จ้องเขม็ง ตาขวาง แล้วสวนกลับมาด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวท่าทางท้าทายเลยว่า ใส่มาเลย เค ยู ไม่กลัว ใส่มาเลย
โห อันนี้น่ากลัวนะคะ คือปฏิกิริยาแบบนี้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระเครื่องเนี่ย ในความเชื่อพื้นบ้านเราตีความได้ชัดเลยนะคะ มักจะมองกันว่าเป็นสัญญาณของการถูกเอ่อสิ่งอื่นเข้าสิงหรือว่ามีพลังงานบางอย่าง เข้ามาควบคุมร่างกายไปแล้ว
แต่ก็พยายามตั้งสติ เขาเล่าว่าเขาตัดสินใจเดินเข้าไปนั่งยองๆ ตรงหน้าเพื่อนคนนั้นเลยครับ อยากเห็นให้ชัดๆ แล้วก็เห็นเลยว่าแววตาเพื่อนมันเปลี่ยนไปจริงๆ ไม่ใช่เพื่อนคนเดิมที่รู้จัก มันดูแข็งกร้าว ดูว่างเปล่า เขาเลยนึกถึงคาถาที่พ่อเคยสอนไว้ครับ เป็นคาถาสั้นๆนะครับ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด แล้วก็เริ่มท่องในใจ
อืม การหันไปพึ่งคาถาหรือว่าพวกเครื่องรางของขลังอย่างสร้อยพระที่ผู้เล่าเตรียมจะใช้เนี่ยนะคะ ถือเป็นกลไกการรับมือที่เอ่อเราคุ้นเคยกันดีในวัฒนธรรมไทย เวลาเจออะไรที่มันอธิบายไม่ได้ หรือรู้สึกว่าเอ่อไม่ปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น คาถาแคล้วคลาดบทนี้ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ เน้นเรื่องป้องกันภัย ปัดเป่าสิ่งไม่ดีเป็นที่พึ่งทางใจ
และที่น่ากลัวคือลักษณะดวงตาที่ผู้เล่าบรรยายไว้นี่สิครับ เขาบอกว่าตาดำเป็นสีดำด้าน เหมือนเอาเม็ดลำไยไปแปะไว้เลย คือมันดำสนิทแบบไม่มีแววไม่มีประกายเหมือนตาคนปกติเลยครับ
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ
พอผู้เล่าท่องคาถาจบครับ ก็รวบรวมความกล้า เป่าลมพรวดใส่หน้าเพื่อนคนนั้นไปทีหนึ่ง แล้วก็พยายามจะเอาสร้อยพระที่ถอดรอไว้เนี่ยเข้าไปคล้องคอ จังหวะนั้นเองครับ เพื่อนผู้หญิงคนนั้นก็ฟุบฮวบลงไปกองกับพื้นเลยทันที
ฟุบลงไปเลย
ใช่ครับ ฟุบลงไปเลย พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็กลับมาเป็นปกติแล้วครับ มีแค่อาการงงๆว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเพื่อนมายืนมุงเต็มเลย
แล้วเขาจำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ ช่วงที่เกิดเรื่อง
จำไม่ได้เลยครับ เหมือนภาพตัดไปเลย
อืม การที่ความทรงจำขาดหายไปในช่วงที่เชื่อว่าถูกสิงนี่ ก็เป็นอีกดีเทลที่เราเจอบ่อยๆ ในเรื่องเล่าทำนองนี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวตนเดิมไม่ได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น
ใช่เลยครับ พอเพื่อนคนนั้นตั้งสติได้ เขาก็เล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าให้ฟังครับ ว่าตอนอยู่ในห้องพักเนี่ย อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกบนเตียง จู่ๆก็รู้สึกเหมือนเตียงมันยวบลงไป เหมือนมีใครหนักๆขึ้นมาเหยียบ พอหันขวับไปมองเท่านั้นแหละ
เจออะไรคะ
เจอเงาดำทะมึนเลยครับ ร่างสูงใหญ่กำลังจะพุ่งเข้ามาหา เขาก็ตกใจสุดขีด กรีดร้องลั่น แล้วก็วิ่งหนีตายออกมาจากห้องเลย เขายังรู้สึกด้วยนะครับว่าเงาดำนั่นตามออกมาข้างนอกด้วย จนมาถึงตรงที่เพื่อนๆอยู่ แล้วสติก็ดับวูบไปจำไม่ได้แล้ว
โห เรื่องเงาดำไล่ตามนี่ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะคะ ในเรื่องผี แต่ก็น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจต่อมาคือปฏิกิริยาของกลุ่มเพื่อน แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือพอฟังเรื่องจบ กลุ่มเพื่อนก็ไม่มีใครกล้าอยู่บ้านหลังนั้นแล้วครับ ตัดสินใจทันทีว่าขอย้ายไปกางเต็นท์นอนรวมกันดีกว่า ซึ่งตอนที่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานให้มาช่วยย้ายของเนี่ย พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีแปลกใจหรือซักไซ้อะไรมากมายเลยนะครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ เขาแค่บอกว่าเอ่อถ้าย้ายแล้วมีอะไรผิดปกติอีก ให้รีบแจ้งเขาทันที แค่นั้นเลย
อืม ท่าทีแบบนี้ก็น่าคิดนะคะ เหมือนกับว่าเรื่องทำนองนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเจ้าหน้าที่ หรือสำหรับพื้นที่ตรงนั้นก็ได้
นั่นสิครับ เหมือนเป็นในๆเลย หลังจากย้ายที่แล้ว เรื่องก็เหมือนจะเงียบไปพักหนึ่งครับ กลุ่มเพื่อนก็กลับมานั่งล้อมวงคุยกันรอบกองไฟ
พยายามทำใจให้สบายๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบครับผม คืนนั้นหลังแยกย้ายกันเข้าเต็นท์นอนไปแล้วเนี่ย ผู้เล่าเรื่องซึ่งนอนอยู่กับเพื่อนอีกคนชื่อเอ็มในเต็นท์เดียวกัน ก็เริ่มได้กลิ่นแปลกๆโชยเข้ามา
กลิ่นอะไรคะคราวนี้
เป็นกลิ่นยาสูบครับ แต่ไม่ใช่บุหรี่ซองทั่วไปนะ เป็นกลิ่นยาเส้นฉุนๆแรงๆเลย ซึ่งผู้เล่าเนี่ยเขามั่นใจมากว่าไม่มีใครในกลุ่มเขาสูบยาเส้นแบบนี้แน่ๆ กำลังมองหน้ากันงงๆกับเพื่อนในเต็นท์อยู่เลย ไม่ทันไรครับ ก็มีเสียงตะโกนโหวกเวกมาจากเต็นท์ข้างๆ เรียกให้รีบไปดูเพื่อนอีกคนชื่อกาย บอกว่ามีอาการแปลกๆอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอคะ
ครับผม พอรีบวิ่งไปถึงก็เจอภาพเดิมเลยครับ เพื่อนที่ชื่อกายนั่งขัดสมาธิ ตัวสั่น ตาขวาง จ้องเขม็ง เหมือนกับเพื่อนผู้หญิงคนแรกเป๊ะเลย
หูเกิดซ้ำสองเลย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่เป็นการย้ำหรือเป็นการยืนยันการมีอยู่ของบางสิ่งที่อาจจะต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง แล้วการที่มีกลิ่นยาเส้นนำมาก่อนในครั้งที่สองนี้ด้วย ก็เป็นรายละเอียดที่เอ่อเพิ่มมิติให้เรื่องเข้าไปอีกนะคะ
ใช่ครับ คราวนี้ผู้เล่าบอกว่าเขาทั้งกลัวทั้งหงุดหงิดแล้วครับ แบบว่ามาเที่ยวพักผ่อนแท้ๆ ทำไมต้องมาเจออะไรซ้ำๆซากๆแบบนี้ เขาเลยตัดสินใจลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำครับ คือลองพูดคุยดู ถามออกไปตรงๆเลยว่า นี่คนเดิมใช่ไหม มาอีกทำไม ต้องการอะไร
กล้ามากเลยนะคะ นั่น
ครับ แล้วคำตอบที่ได้ยินผ่านร่างเพื่อนที่ชื่อกายนั้นทำเอาอึ้งกันไปทั้งวงเลยครับ คำตอบคือ กูอยากสูบบุหรี่
ฮะ อยากสูบบุหรี่
ใช่ครับ กูอยากสูบบุหรี่ ชัดเจนเลย
อันนี้แปลกนะคะ คือแทนที่จะมาหลอกให้กลัวอย่างเดียว กลับมาร้องขอในสิ่งที่ดูเป็นความต้องการพื้นๆแบบนี้
ใช่ครับ แล้วที่อึ้งกว่านั้นคือ เพื่อนที่ชื่อกายเนี่ย ปกติเป็นคนไม่สูบบุหรี่เลย แม้แต่น้อย ตอนนั้นก็เริ่มวุ่นวายกันแล้วครับ เพื่อนอีกคนก็รีบวิ่งไปตามพี่เจ้าหน้าที่อุทยานคนเดิมมาดู ส่วนผู้เล่าก็พยายามพูดต่อรองไปเรื่อย แต่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก พอพี่เจ้าหน้าที่มาถึง คราวนี้เห็นชัดเลยครับว่า เขาไม่ได้ตกใจหรือแปลกใจอะไรเลย
นิ่งมาก
นิ่งมากครับ แล้วก็หยิบยาเส้นที่มวนเตรียมไว้อยู่แล้ว ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ จุดไฟแล้วก็ยื่นส่งให้กับร่างของกาย ซึ่งก็นั่งนิ่ง ๆ รับไปสูบเฉยเลย
สูบแบบคล่องแคล่วเลยเหรอคะ ทั้งๆที่เพื่อนคนนั้นไม่เคยสูบ
ใช่ครับ สูบแบบคล่องแคล่ว ท่าทางเหมือนคนสูบเป็นประจำเลยครับ ทั้งที่เพื่อนคนนั้นไม่เคยสูบเลยจริง
โห ปฏิกิริยาที่ดูคุ้นเคยของเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ คือน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้กระจ่างขึ้นนะคะ อย่างที่ผู้เล่าเขาได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทีหลังใช่ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร
ใช่ครับ พี่เจ้าหน้าที่เขามาอธิบายที่หลังว่า สิ่งที่เชื่อกันว่ามาเข้าร่างเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นวิญญาณของอดีตเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่งครับ ที่เสียชีวิตในหน้าที่ไปนานเป็นสิบสิบปีแล้ว
อ๋อ เป็นวิญญาณเจ้าหน้าที่เก่า
ครับ เขาบอกว่าวิญญาณตนนี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอก ส่วนใหญ่ก็จะมาปรากฏตัวหรือสื่อสารผ่านคนอื่น เพื่อขอเหล้าหรือบุหรี่อยู่เป็นครั้งคราว ไม่เคยทำร้ายใคร
แล้วก็มีประเด็นเรื่องการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยใช่ไหมคะ ที่เจ้าหน้าที่เขาพูดถึง
ถูกต้องครับ พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า ตอนที่กลุ่มเพื่อนดื่มสังสรรค์กันช่วงหัวค่ำเนี่ยได้มีการบอกกล่าวหรือเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มเพื่อนก็ยอมรับว่าไม่ได้ทำเลยครับ เพราะคิดไม่ถึงกันจริง
อืม ประเด็นนี้สำคัญมากนะคะ ในบริบทความเชื่อของไทยเรา การไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ ๆ หรือพื้นที่ที่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีเจ้าที่เจ้าทางดูแลอยู่เนี่ย การเซ่นไหว้หรือบอกกล่าวก่อน ถือเป็นการแสดงความเคารพ เป็นการขออนุญาต การละเลยตรงนี้บางทีก็เชื่อว่าจะนำมาซึ่งปัญหา หรือการรบกวนจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้เหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ หลังจากสูบยาเส้นมนต์นั้นหมดไป เรื่องก็ยังไม่จบง่ายๆนะครับ สิ่งที่อยู่ในร่างเพื่อนชายเนี่ยยังคงนั่งนิ่ง แล้วก็พูดขึ้นมาอีกว่าข้าอยากกินเหล้า
อ้าว มีขอต่อด้วย
ครับ แล้วก็บ่นทำนองว่า พวกเขานั่งดื่มกินกันสนุกสนาน แต่ไม่เคยรินเหล้าแบ่งให้เลย ประมาณว่าพวกมึงกินกันไม่รินให้กูบ้างเลยนะ อะไรทำนองนี้ครับ ผู้เล่าซึ่งตอนนั้นเริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นแล้ว ก็เลยลองต่อรองดูครับ
ค่ะ ต่อรองว่ายังไงคะ
เขาก็รับปากไปว่า โอเค เดี๋ยวจะเอาเหล้าที่เหลืออยู่เนี่ย ไปตั้งให้ทั้งขวดเลย แต่มีข้อแม้นะ ว่าต้องออกจากร่างเพื่อนเขาก่อน เพราะเพื่อนคนนี้กายเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเมาหรือเป็นอะไรไปในสภาพแบบนี้
อืม เป็นการเจรจาที่น่าสนใจอะคะ เหมือนคุยกับคนปกติเลย มันสะท้อนมุมมองว่าถึงจะอยู่คนละภพภูมิ แต่ก็ยังสื่อสารตกลงกันได้ การขอเหล้าบุหรี่ก็ตอกย้ำความเชื่อเรื่องวิญญาณที่ยังผูกพันกับสิ่งที่เคยชอบสมัยมีชีวิตอยู่ ซึ่งเราเจอบ่อยในเรื่องเล่าพื้นบ้านค่ะ
ดูเหมือนการต่อรองจะได้ผลนะครับ เพราะหลังจากตกลงกันแล้ว เพื่อนที่ชื่อกายก็นิ่งไปสักพัก แล้วก็ฟุบลงเหมือนเดิมเลยครับ พอรู้สึกตัวก็งงๆอีกตามเคย ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง
ครับผม จากนั้นพี่เจ้าหน้าที่อุทยานก็เลยอาสาพากลุ่มเพื่อนทั้งหมด ไปทำพิธีขอขมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ คือเอาเหล้าขาวที่เหลือทั้งขวด บุหรี่อีกสองสามมวน แล้วก็แก้วพลาสติก ไปวางไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งในบริเวณนั้น
ค่ะ เป็นการทำตามสัญญา
ใช่ครับ พร้อมกับจุดธูปเก้าดอก บอกกล่าวขอขมาลาโทษ ในสิ่งที่อาจจะล่วงเกินไป ทั้งตั้งใจ ไม่ตั้งใจ แล้วก็ถวายเหล้าบุหรี่ให้ตามที่ได้รับปากไว้
ค่ะ พิธีกรรมขอขมาและการถวายของเซ่นไหว้แบบนี้ก็เป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมนะคะ เพื่อแก้ไขสถานการณ์หรือสร้างความสบายใจตามความเชื่อ เมื่อรู้สึกว่าได้ไปลบหลู่หรือรบกวนเจ้าที่หรือวิญญาณในพื้นที่นั้นๆ เป็นการแสดงความเคารพ
พอเสร็จพิธีทุกอย่างก็ดูเหมือนจะคลี่คลายจริง ๆ ครับ คืนนั้นเพื่อนที่ชื่อกายก็ยังรู้สึกกลัวอยู่นะ เลยขอมานอนเบียดในเต็นท์เดียวกับผู้เล่าเรื่อง เขาให้เหตุผลที่เอ่อน่าสนใจปนขำนิด ๆ ว่า เขารู้สึกว่าผีกลัวผู้เล่า ถ้าได้นอนอยู่ใกล้ ๆ น่าจะปลอดภัย <laughs>
หัวเราะ อ้าว กลายเป็นคนมีของไปซะงั้น
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งผู้เล่าก็ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี เช้าวันรุ่งขึ้นก่อนจะเก็บของกลับ กลุ่มเพื่อนก็ไม่ลืมที่จะจุดธูปบอกลากับวิญญาณเจ้าที่คนนั้นอีกครั้งครับ เป็นการแสดงความเคารพครั้งสุดท้าย แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าที่คนปัจจุบันที่ช่วยเหลือพวกเขาอย่างดี แต่ว่ามันมีเรื่องแถมท้ายนิดหน่อยครับ
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
คือมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ไม่ใช่คนที่โดนเข้าสิงนะครับเล่าว่าเมื่อคืนหลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้วเนี่ย เขาฝัน
ฝัน
ฝัน ฝันเห็นชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายๆ ชุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ มาเข้าฝันแล้วบอกเลขหวย
อ้าว มาให้โชคซะงั้น การฝันเห็นเลขเด็ด หรือได้รับโชคจากการเจอเรื่องลี้ลับ หรือจากการทำบุญให้วิญญาณเนี่ย เป็นพล็อตที่เจอบ่อยมากเลยนะคะ ในเรื่องเล่าแนวนี้ของไทย อาจจะมองว่าเป็นการตอบแทนหรือการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ ตามความเชื่อ
แล้วปรากฏว่าเลขที่ได้จากฝันน่ะแม่นซะด้วยสิครับ เพื่อนคนที่ฝันก็เอาเลขไปบอกต่อญาติๆปรากฏว่าถูกรางวัลกันทั่วหน้าเลย ได้ยินว่าพี่เจ้าหน้าที่อุทยานคนนั้นก็พลอยได้โชคไปด้วยเหมือนกันนะครับ
หรอคะ ดีจังเลย
แต่ก็น่าเสียดายที่กลุ่มเพื่อนของผู้เล่าเรื่องเองเนี่ยไม่มีใครซื้อหวยกันเลยสักคนครับ ก็เลยอดได้รางวัลไปตามระเบียบ
ยิ้ม ก็นับเป็นบทสรุปที่ เอ่อ แปลกดีนะคะ เรื่องเขย่าขวัญ แต่จบด้วยโชคลาภ ถึงแม้ตัวเอกจะไม่ได้ส่วนแบ่งก็ตาม
ครับผู้เล่าเรื่องเองเขาก็ทิ้งท้ายมุมมองส่วนตัวไว้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเชื่อเรื่องผีสางวิญญาณนะ แต่ก็ไม่ได้เชื่อแบบงมงาย เขาคิดว่าที่เขาและเพื่อนๆต้องมาเจอเหตุการณ์ซ้ำๆแบบเนี้ยอาจจะเป็นเพราะวิญญาณตนนั้น รับรู้ได้ว่าพวกเขาสามารถเป็นสื่อกลาง หรือเป็นช่องทางที่จะช่วยให้ได้รับสิ่งที่ต้องการ
อ๋อ
หรืออาจจะต้องการส่วนบุญผ่านพวกเขาก็เป็นได้ครับ
ค่ะ แนวคิดเรื่องส่วนบุญที่ผู้เล่าพูดถึงนี้สำคัญมากนะคะ มันคือความเชื่อทางพุทธที่ผสมกับความเชื่อดั้งเดิมของไทยเรา ที่ว่าการทำความดี การสวดมนต์ หรือการถวายของต่างๆ สามารถอุทิศผลบุญนั้นไปให้ผู้ที่ล่วงลับ หรือวิญญาณต่างๆ ได้ เพื่อช่วยให้พวกเขามีสภาพที่ดีขึ้น การที่ผู้เล่าเชื่อว่าตัวเองอาจเป็นช่องทาง ก็สะท้อนความเชื่อนี้ชัดเจนเลยค่ะ
เอาละครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญจากเรื่องราวที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ก็คงจะเป็นการเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์ที่เชื่อว่าเป็นการเข้าสิงถึงสองครั้ง การสื่อสารความต้องการที่ เอ่อ ชัดเจนผิดปกติ จากสิ่งที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณ คืออยากได้บุหรี่กับเหล้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็บทบาทของเจ้าหน้าที่อุทยานที่ดูคุ้นเคย รู้วิธีรับมือ ปิดท้ายด้วยการแก้ปัญหาที่ผสมผสานทั้งการเจรจาต่อรองแบบมนุษย์มนุษย์นี่แหละครับ กับการทำพิธีกรรมเซ่นไหว้ตามความเชื่อ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก ที่แสดงให้เห็นองค์ประกอบของเรื่องเล่าและความเชื่อเรื่องผีในสังคมไทยนะคะ ทั้งเรื่องเข้าสิง การสื่อสารข้ามภพภูมิ ความสำคัญของการเคารพเจ้าที่ ผ่านการเซ่นไหว้ ความเชื่อเรื่องความต้องการของวิญญาณที่ยังผูกพันกับโลก แล้วก็แนวคิดเรื่องการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ทั้งหมดนี้สะท้อนวิธีที่วัฒนธรรมเราใช้กรอบความเชื่อเหล่านี้ ในการทำความเข้าใจ แล้วก็หาทางออกให้กับเหตุการณ์แปลก ๆ ที่วิทยาศาสตร์อาจจะยังอธิบายไม่ได้ค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือมุมมองของผู้เล่าที่เชื่อว่า เขาอาจจะถูกเลือกให้เป็นสื่อกลาง เพราะวิญญาณรับรู้ได้ถึงศักยภาพในการช่วยเหลือเรื่องส่วนบุญ
ค่ะ
มันทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้นะครับว่า ตามกรอบความเชื่อแบบนี้แล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้จริงเหรอที่จะมีสายสัมพันธ์พิเศษ หรือความสามารถในการเชื่อมต่อระหว่างคนบางคนกับโลกวิญญาณที่คนอื่นไม่มี
อืม ก็น่าคิดนะคะ
เรื่องนี้คงไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ แต่ก็นับเป็นคำถามที่น่าสนใจ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไม่น้อยเลยครับ